เด้อครับเด้อ มื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวฟาร์มตั๊กแตนเด้อครับเด้อ เป็นไดครับมื้อนี้ฟาร์มตั๊กแตน
ครับ ครับ ครับ
ครับ สวัสดี FC ครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็
นี่คือเจ้าของฟาร์มตั๊กแตนนะครับเด้อ
ฟาร์มตั๊กแตนนะครับ ของบ้านสวนฟาร์ม
บ้านสวนฟาร์มเนาะครับเนาะ
ตอนนี้ก็คือ เห็นเป็นสามคอกแล้วนะครับ หนึ่งสอง
ครับ
สาม มี
สามคอกแล้วเนาะครับเนาะ
นะครับ เนื่องจากว่าเบิ่งแล้วว่าตั๊กแตนเป็นตัวที่ต้นทุนต่ำ
แม่นครับ
ใช้เวลาหน่อย
แม่นครับ
นะครับ มีวงจรชีวิตของมันหน่อย เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ได้
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายๆ เลี้ยงง่ายๆ
แม่นครับ
นะครับ แต่ว่าก็มีปัญหาอยู่บ้าง
ครับ
ก็บ่แม่นปัญหาหนักใหญ่หลวงหลายแนวที่สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ
แม่นครับ
อยู่
ครับ
นะครับ แต่ว่าเกษตรกรก็สิมองไปอาจสิบ่ละเอียด จุดอ่อนจุดแข็งของมันในการเลี้ยงนะครับ
ถามข่าว ถามข่าวเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นไดแน่ เลี้ยงดีบ่ มีปัญหาหยังบ่
ก็พูดถึงว่าการเลี้ยงนะครับ ก็อยากให้พี่น้องที่ได้ฟังคลิปนี้ หรือว่าอยู่ในรายการของเฮานี่
ในรายการ
มองไป
เยี่ยมยามถามข่าวเนาะครับเนาะ
เป็นความคิดไปซะก่อนว่าเลี้ยงตั๊กแตนลงทุนเที่ยวเดียว
ครับ ครับ
ล่ะลงทุนต่อมาก็อาจจะเป็นเรื่องหญ้า บางคนอาจสิเป็น จั่งผมบ้านสวนนะครับ ผม
ครับ
บ้านสวนอาจจะบ่คือผม
ครับ
มีป่าหญ้า มีปลูกหญ้าขึ้นมาเรื่อยๆ
แม่นครับ นี่ครับ
มีอ้อย มีหญ้าเนเปีย หญ้าหวาน
ครับ
ปลูกมาเรื่อยๆ นะครับ ในการเลี้ยงตั๊กแตนมา
ครับ
นี่คือรุ่นที่ 3 แล้ว
ครับผม
นะครับ รุ่นที่ 3 ซึ่งก็พบพ้อปัญหาอยู่นะครับ ปัญหาก็หลายแนวหลายอย่าง แต่ว่าก็แก้ได้
มีปัญหาเรื่องหยังแหน่ครับ ปัญหาเรื่องหยังแหน่
ปัญหาจริงๆ ก็ที่สำคัญหนึ่งก็คือเรื่องการทำคอก
การทำคอกเนาะครับเนาะ
นะครับ การทำคอก ผู้ลางคนนะครับ ไปซื้อส่วนมากก็ซื้อมา แต่ว่าผมซื้อมาฉีดหนึ่งนะครับเนาะ โอ้ ผมซื้อมาสี่ฉีด มันฉีดละพันนะครับ เป็นกิโลละหมื่นผมซื้อมาสี่ฉีด
ครับ ขีดละพัน สี่ขีด
นะครับ ซื้อมาสี่ฉีด ปรากฏว่าเอามาลงคอก เฮาเฮ็ดคอกคือคอกแน่นนะครับ
คลิปนี้
ปริมาณแน่น
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ
นะครับ
เป็นคลิปที่ 2 ซะเนาะครับเนาะ
ครับ
ฝากพี่น้องทางบ้านนะครับ
พี่น้องให้มองเรื่องตัวนี้ อาจจะบ่แม่นเศรษฐกิจที่แบบใหญ่โตมโหฬาร หรือว่ารายได้มากมายมหาศาล แต่ว่า
ฝากเข้ามาติดตามช่องแหน่
สามารถสร้างรายได้นะครับ
ครับ
สามารถสร้างรายได้นะครับ
ครับ
อยากให้พี่น้องเฮามาศึกษาก็ลองเบิ่งนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เลี้ยงบ่ยากนะครับ เลี้ยงบ่ยากนะครับ
ครับ ครับ เอาคลิปนี้ปิดคลิปให้ผมนำแหน่ครับ
ครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับเด้อ กดซับสไครบ์ กดใบมะกรูดนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ